เอ๊ดเทวดาแนะนำดิวเทวดา มื้อนี้มือน้ำคือเทพไก่น้อย กับดิวเทวดา งานประเพณีบ้านกอแก้ว ตำบลเด่นราษฎร์ อำเภอหนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ด มือน้ำเทพไก่น้อยกับดิวเทวดา
เอาคุยเบิ้งไม่ตัวของกองในการคนนี้ผมบ่ค่อยดังผมบ่ค่อยได้ยินปรับแกงให้แน่นอน ก็ไปถ่ายแล้วตอนถ่าย อาคุณโยสั่งลุยยันประเทศไทยน้องมีหนุน6 8นี่แจ้งว่าพ่อท่านนักสู่พันข้าวเหนียวมาจากไหนนักสู่พันข้าวเหนียว ความ8นี่มีบังไฟล่างน้ำนะครับจุด2มือนะพี่น้องเด้อ17กับ18นะครับตุลาการโดยประธานย่าไอ้ไงน้ำทีมนะครับ
เอ๊ดเทวดา
จุดเวลาไปร่วมกันอยู่หันละพี่น้อง
เทวดา
ขอเหือขอแห้งไปยั่งบังไฟล่างอเฉลิมพลเนี่ยนะครับ
ไก่เทวดา ไก่น้อย
จอดป๊อก150แพ้เดียว ไป200บ่ ตัด 60 80 60 80ไป200นะครับ
เทวดา
ไป200นะครับนี่คือบังไฟถวายท่าน
เทวดา
อ่ะคุยกันเลย
มือน้ำดิวเทวดาและเทพไก่น้อย
ส่วนแอดเทวดาหนึ่งแต่งตัวรอเลยครับ ขออนุญาตปล่อยทีมงานของอาจเมืองแสนนะครับ ของคุณครู แก้วดาวแผง หาบอกหาว่า
แอดเทวดาแนะนำน้องดิวเทวดา
ผู้ลงคนก็ว่าจับสัตว์เอากระไดซ้ำนี่
มือน้ำน้อง ดิวเทวดาบวกเทพไก่น้อย
หลาย 140คะแนนผ่านไป เหนือฝ่าขาวขีดเส้นไล่ทางนะครับพี่น้อง เบาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งนะครับหันหัวไปทางฐานนะครับตาเป้านี่ชัดเจน ฝ่าดีฝ่างามฝ่าเปิดดีเหลือเกินเจ้าที่เจ้าฐานในมือนี้นะครับปั่นกอกแก้ว โยกมาเป็นหัวด้านขวาหางด้านซ้ายกลางตาขาวนวลท่านจำๆนะครับ180คะแนนผ่านไป ป้าไม่น้องบัวแดงกันบ่260 290ไป200นะครับฝ่าไม่น้องบัวแดงเอาคุยกันรอบนอกคุยกันรอบครับ โยกเบาๆวนเบาๆ200ผ่านไป รูปลักษณ์แบบนี้นะครับผีบ่ขามาบ่เหยียบ หวานเจี๊ยบ เบามากๆ
ถวาย
มือน้ำเทพไก่น้อย
นะครับขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงครับ
แอดเทวดา มือน้ำดิวเทวดาบวกเทพไก่น้อย
แอดเทวดาหนึ่งขอบคุณคุณครู จันจิรานามสมบัตินะครับ นำทีมงานแอดเทวดาบ้างแรก มาจุดถวาย ขอให้ได้เป็นผอ.เร็วๆนะครับ ขอตัวเลขน้ำเนื้ออาจารย์ซางนะครับ เพื่อจะได้แจ้งพี่แจ้งน้องบริเวณรอบนอกประกอบการพิจารณา แอดเทวดา
แต่เมื่อวานหกเพียงกับเจ้ากันอยู่ เรียนบ่ได้ เมื่อวานหกเพียงกับเจ้ากันอยู่
แอดเทวดา
ปัดไปมีตัวเลขป่ะครับ
แอดเทวดามือน้ำเทพไก่น้อยบวกดิวเทวดา
พี่เลี้ยงพนมมือกลมลงกราบบอกกล้าแม่นางหน่อยธรณีบอกคุ้มเจ้าที่เจ้าฐานณฐานจุดบันกอกแก้ว
สร้าง
แอด
ตีแอดเทวดา
เทวดาคุณผู้จันจิรา
มือนำ เทพไก่น้อยบวก
ไปงานจงโชคดี 3 2 1ไป ไปลงมา ไปได้นะครับ เบิ่งกันลุ้นกัน แนะนำอาจารย์สร้างนะครับทุกค่ายต่อไปดีให้เป๋หางบังไฟไปด้านซ้ายมือของท่านนะครับเพื่อว่าที่บังไฟทวนลมไปทางตะวันตกให้มันย้อนกลับมานะครับ รับทราบร่วมกัน พอสู่พอโจ ลากไปลากไป ยี่ห้อแอดเทวดานะครับก็ต้องสืบ นี่ละมองมันได้เพิ่ม ลากไปก่อนลากไปก่อน กลับมาวางหม่องเก่านะครับ
เรียบร้อยเนาะทั้งสอง
หัวไปแย้ม ใจเย็นๆ เวลาในตอนนี้200ผ่านไป
เทพไก่น้อยกำลังสี่อยู่บนฟ้า
เดินเส้นควันจากขวามันขึ้นไปประมาณหนึ่งว่าตรงกลางฟ้าขาวแจ่มๆเลยนะครับ เบาพี่น้อง
เบาเนี่ยเบาแห้ง อีพอกู้บังไฟ
เห็นตั้งไหนมาตั้งสั่นเด้อสั่นเด้อ200คะแนนผ่านไป
เอาคุณควันมาแล้ว เอาไปแล้ว โอ้ยตัวหน่อยแห้ง
โดนโยกไปเลยนะครับตอนนี้โยกเป็นหัวด้านซ้ายหางด้านขวา นะเทวดา
เทวดามือน้ำ
240 คะแนนผ่านไป
เทพไก่น้อยบวกดิวเทวดา
ลงมกไกลพี่ไกลน้องได้เห็นน้ำกันทุกวิได้เห็นน้ำกันทุกช็อตนะครับ เบามากๆกัน ป่าขาวขีดระยะทางเส้นแรกนะครับ260คะแนนผ่านไป
400 กว่า
เอาไปยี่ท่องสุกมาหาทีมงานเนี่ย หาปากไม่น้องบัวแดงเนี่ย หัวด้านซ้ายหางด้านขวา
400 ผ่านนี่มา
280 คะแนนผ่านไป
400 ผ่านนี่เอา400ผ่านนี่
เหนือปากขาวๆนวลๆก่อนเขาก็ปั่นที่ร้อยตัวอยู่พี่น้อง โยกมาเป็นหัวด้านขวาหางด้านซ้าย อีก3 ว่าจะว่า จะฝังตัวลงมาฝ่าขาวนวลจำจำก็มูนั่น300ผ่านไป เบาแบบนี้ตลอดทางนะครับตั้งแต่ว่างหางเลยท่านบ่มีหมองตีเลยนะครับ300ครับ20 คะแนนผ่านไป ไอ้ไม่สูงกระทบให้ตามความเบาของหางของท่านนะครับ หางนั้นเบามากๆ30ผ่านไป
สูสี
ขาวนวล
สูสี สูสีหมวก
มาด้านซ้ายหางด้านขวา40ผ่านไป50ผ่านไป ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศที่สูงพี่น้อง60ผ่านไป
พี่ก็ได้
เบามากๆนะครับท่านี่ท่าเดิมตลอดนะครับ70ผ่านไป เอาพี่น้องเหนือ ฝ่าดำขีดเส้นไล่ทาง3 วาโดยประมาณนะครับ80ผ่านไป บอกพี่บอกน้องว่าเลข400เนี่ยพ่อแตะปลายใหม่แล้วนั่นเด้อสบายใจนะครับถ้ามีตัวเลขการลุ้นการทายนะครับ400เนี่ยพ่อแตะปลายใหม่นี่90แล้วนะครับ โอ้ย ทดตะให้ตามความเบาของหางเพิ่นนะครับท่าน400ผ่านไป แน่นอนของเขา
เอดเทวดา
เริ่มกระทบ ลดระดับ ตามลงมา ตั้ง415 คะแนน
415 คะแนน เอดเทวดา